สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านนะครับผมมาเปิดราคาหนาคอก ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มาทางไกลทางโซนเขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สำหรับ FC ทางขอนแก่นนะครับผมทางอุดรหรือทางจังหวัดใกล้เคียงกับฝากนะครับติดตามในคลิปนี้สำหรับผู้อยากจะได้งัวไปเลี้ยงมื้อนี้ถือว่าเปิดราคาหนาคอก ผู้เลี้ยงงัวเพิ่นเปิดราคาเองเป็นราคาแบ่งกันไปเลี้ยง หรือว่าเป็นราคาเกษตรกรโดยแท้จริง รับรองว่าผู้ชมคลิปนี้ได้งัวดีราคาถูกไปเลี้ยงแน่นอนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปทักทายกับเจ้าของเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยนะครับผม
ผมชื่อตั้มนะครับบ้านโคกสูงตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ติดต่อมาทางเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
087
087
216
216
8393 ครับ
8393 add ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
Facebook มีป่ะครับ
มานพวงศรครับ
มานพวงศรด้วยครับพี่น้อง
ภาษา
Facebook
อังกฤษนะครับ
ภาษาอังกฤษเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้ก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับมื้อนี้มีให้พี่ไอ้น้องเฮาเปิดแบงค์ให้ไปเลี้ยงถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยเนาะ
ครับผม
นะครับเลี้ยงอยู่มาโดนไปได้แล้วเลี้ยงงัว
ก็ประมาณ2 ปีได้ครับผม
2 ปีได้เนาะ
ครับ
นะครับผมขายไปจักสุดแล้ว
ก็มันก็เข้าออกอยู่เรื่อยๆครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานพามาเยี่ยมมาชมมื้อนี้มี2คู่แม่ลูกแล้วก็2แม่ท้องนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งคู่แรกกันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกคู่ที่แรกลูกสาวตัวที่ไหนล่ะครับนี่
ครับ ตัวนี้ตัวที่4ครับ
ลูกสาวตัวนี้เป็นลูกของตัวที่4เนาะลูกซูเปอร์เอ็กนะครับ
Super X ครับผม ครับผม
มีใบมีหลอดครบเนาะครับเนาะ
มีครับ มีครับ
พี่น้องนะครับลูกซูเปอร์เอ็กซ์ง่ายๆดีครับพี่น้องล่ำยาวดีมีใบมีหลอดครบด้วยพี่น้องลูกซูเปอร์เอ็กนะครับใบหลอดครบ ลูกอยู่น้ำแม่นี่เป็นตัวที่4เนาะครับเนาะ นะครับ เอกสารมีครบด้วยครับพี่น้องประมาณจักเดือนละบาทนี้
ประมาณ2 เดือนเกือบ3 เดือนครับ
2 เดือนกว่าๆนะครับเฮ็ดเขาไปครับ
ยังครับผม
บ่ทันได้เฮ็ดเขาด้วยครับพี่น้องแม่สูงอยู่145บวก แม่ทับอีกไปครับผม
ยังครับ แต่ว่าเป็นสัตว์แล้วรอบนึงครับ
เป็นสัตว์แล้วรอบหนึงบ่ทันได้ทับเด้อพี่น้องลูกเชื่องดีครับพี่น้องผมมาจับมาใบมาผมจูงได้เพิ่นนะครับลูกสาวเพิ่นถือว่าเชื่องดีนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งรอบตัว แม่บ่มีตำหนิหรือหม่องใดเนาะ ตำหนิแจ้ง
กะเวลาย่างครับ ขาทั้งหลังสิ มองหัวเข่าครับสิชนกันจักหน่อยครับ
หัวเข่าด้านหลังเบียดกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับหัวเข่าด้านหลังเบียดกันนะครับครับพี่น้องนะครับยางเข้าหาคนเลยครับพี่น้องเชื่องดีนะครับ ลูกสาวก็คุ้มแล้วครับพี่น้อง อันนี้คือด้านหลังนี่คือขอเข้าตรงนี้นะครับเวลายางนะครับผมให้เพิ่นยางเบิ้งนะครับพี่น้อง
ครับ
จะออกจะเบียดกันนะครับ แต่ก็บ่ได้มีผลหยังเนาะ
ครับผม
นะครับก็บ่ได้มีผลให้ลูกเลี้ยงกินยาปกติยางได้นะครับ
ครับครับ
เอาแค่ขาหลังเบียดกันมีหมองเดียวเนาะ
มีหมองเดียวครับ มีหมองเดียว
เอาบานี้หลายไปได้ละบานี้คู่แม่ลูกตัวเมียงามๆสิ
ตัวนี้ว่าจัก79ครับ
70,000กับอีก9,000ครับพี่น้องอันนี้บ่ได้ยินบ่ผิดได้ครับพี่น้อง79,000แม่ใหญ่ๆสีแดงเข้มๆนะครับผม แดงเข้มทั้งแม่ทั้งลูกนะครับอันนี้ลูกสาวซุปเปอร์เอ็กใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้องประมาณ2 เดือน 70,000กับอีก9,000นะครับผม ผู้สนใจ เบิ้งคลิปแล้วโทรมาก่อนได้ก่อนภาษานะครับผมน่าจะบ่ทันแล้วพี่น้องราคานี่หายากนะครับพี่น้องลูกตัวเมียพร้อมนะครับผมแม่ใหญ่เง่านะครับเอาต่อไปเป็นคู่ที่2คู่ที่2นี่เป็นคู่แม่ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องแม่ลูกตัวผู้ ลูกไส้พออะไรครับตัวนี้
ลูก CY096 ครับ
CY096 นะครับผม มีแผลเคยเป็น lumpy skin หายไปแล้วนะครับพี่น้องแผลหายสนิทแล้วนะครับผมตุ่มกำลังปิด นะครับ ลูกที่แรกคือลูกที่2นี่
ลูกแรกครับลูกที่สอง
ลูกแรกนะครับลู
ในท้องครับ
กแรกนะครับ CY096 มีใบมีหลอดครบเนาะครับเนาะ อันนี้ลูกไส้ CY096 ด้วยพี่น้องตัวนี้เพิ่นมีใบมีหลอดให้ครบ นะครับแม่ทับอีกไปครับ
แม่ทองอเมริกา779
แม่ทับกับอเมริกา779นะครับแม่สูงอยู่เกือบ150นะครับลูกที่ 2 ในท้องนะครับผมโบดดีนะครับคู่นี้
150 บวก
นะครับ เนื้อหนังแข็งขาดีทั้งคู่แม่ลูกนะครับแม่ท้องเลยเด้อครับพี่น้องเพิ่นตรวจเรียบร้อยอเมริกา779งวดนอกของก้ามปูฟาร์มผสมวันที่หามีหน้า6หานะครับมีใบมีหลอดให้ครบ นะครับคู่นี้ซื้อ2ได้3ครับพี่น้อง หลายไปไหนครับน้อง
ตัวนี้เอาจาก89ครับ
80,000กับอีก 9,000 ราคาห้องต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง แม่ลูกโตผู้ลูกไส้ CY096 แม่ท้องอเมริกา779ของกามปูฟาร์มนะครับลูกที่2อยู่ในท้องแม่สูงประมาณ150นะครับ สดดีครับพี่น้องนะครับโบดเข้มๆเลยนะครับขอบหูคลิปหูลึกหนาขาขอขาดำนะครับ ให้เบิ้งรอบๆโตคู่นี้ แม่กับผมมีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
ลูกมีเพียงแผลห้อยเป็นล่ำปีเล็กน้อยครับพี่น้องง่วหน่อยข้าวเดียวตุ้มกะยุบเข้าไปก็หายแล้วนะครับ เอาโครงสร้างกระดูกใหญ่นะครับขอขาลังก็ดีเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้นะครับเอาไปขุดเขาก็ยังได้อยู่นะครับอายุอยู่ประมาณจักเดือนก่อนลูกไส้เพิ่น
ตัวนี้เกิดเดือนมกราครับ
เกิดเดือนมกราอันนี้ก็7เดือนนะครับเนาะ7 เดือนกว่าจะเข้า8เดือน
ครับ7 เดือน ครับ
นะครับ 80,000กับอีก 9,000นะพี่น้องคู่ที่2นะครับแม่ลูก อันนี้คือคนเลี้ยงเพิ่นเปิดแบ่งกันไปเลี้ยงอีหลีราคานี่เป็นราคาแบ่งกันไปเลี้ยงโดยแท้จริงครับพี่น้องก็คือต้นทุนเพิ่นก็เลี้ยงดูนะครับประคบประงมคลอดลูกออกมาขายราคานี่ผมว่าถูกที่สุดแล้วครับพี่น้องถึงได้เห็นมานะครับผมเอาต่อไปเป็นแม่ท้องเนาะครับบาดนี้
แม่ท้องครับผม
เอาขอเบิ้งใบนะครับผมท้องตัวใดอยู่
2 KF31
ท้อง KF31 ครับพี่น้องกัมโบ KF31 นะครับ ผสมมาที่เก่ามีหน้าหกขาเด้อพี่น้องนะครับแม่นี่เดี๋ยวให้เบิ้งรอบตัวจักหน่อยนะครับเป็นลูกผสมบรามัน นะครับ ใหญ่หนาดีดำโบดด้วยครับพี่น้องนะครับเครื่องโบดดี นะครับแม่นี่ ให้เบิ้งรอบตัวจักหน่อยนะครับ ส่วนสูงแม่นี่อยู่ประมาณ145ได้อยู่ครับพี่น้อง
48 ได้อยู่ครับ
ประมาณ 145เคยมีลูกมาแล้วจักโตครับ
ตัวที่2ในท้องครับ
ตัวที่2อยู่ในท้องเด้อครับพี่น้องนะครับ
ครับ
เอาแม่นี่เปิดหลายปานใดน้อครับ
ตัวนี้เอาจาก74ครับ
70,000กับอีก 4,000 ราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้อง 74,000 แม่นี่บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับบ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิครับพี่น้องแม่นี่ นะครับ หนอกง่ายดีนะครับผม ล่ำเส้นหลังยาวนะครับเครื่องดำโบดดีครับพี่น้องแม่นี่ 70,000กับอีก 4,000งวดทองด้วยครับพี่น้องนะครับตรวจทองเรียบร้อยกับพอนอก KF31 นะครับผม สนใจขั้นพี่น้องมักน้ำนะครับผม หารถไปส่งให้ได้อยู่ครับเนาะ
ครับ
ต่อรองได้นะครับผมเรื่องการตรวจท้องเพิ่นก็เอาหมอมาตรวจให้เรียบร้อยไผบ่แน่ใจตรวจซ้ำก็ได้นะครับผมหรือไปฮอดของฮอดฟาร์มจังตรวจก็ได้นะครับขันมีหมอของเจ้าของเองนะครับหรือบ่มีหมอมือมารับตัวหรือมือมาเบิ่งก็จังให้เพิ่น นะครับหาหมอมาตรวจให้เบิ่งอีกรอบนึงก็ได้ ฮอดคอกฮอดฟาร์มจังสิบ่ได้มีปัญหานะครับผมสบายใจทั้งสองฝ่ายขั้นมักอีหลีก็มัดจำเพิ่นมาไว้ถึงเวลาก็ส่วนที่เหลือก็ไปจ่ายอยู่หน้าคอก เอาต่อไปแม่สุดท้ายครับพี่น้องขาวโบดนะครับออกกระทบหูเพียงปลายปากพอดีนะครับ มีลูกมาแล้วจักโตครับแม่นี่
ลูกแรกในท้องครับผม
เป็นสาวท้องแรกนะครับเป็นลูกแรกในท้องนะครับพี่น้อง145ได้อยู่ครับส่วนสูง นะครับตอนนี้ติดท้องกับเจ้าอเมริกานะครับของ โชควาสนาฟาร์มครับพี่น้องผสมวันที่17มีนา65ได้ครับพี่น้อง ใบหลอดมีครบนะครับอันนี้ตรวจท้องเรียบร้อยไหมครับผม
ครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยด้วยครับพี่น้อง หางยาวจนเกือบลากพื้นพี่น้อง โคตรแล้วนะครับตัวนี้ โบดครับพี่น้องท้องกับงัวนอกนะพี่น้องอเมริกานะครับกัปตันอเมริกา นะครับ DB 1/729ครับพี่น้องพระเอกของโชควาสนาฟาร์มตัวใหม่เลยครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมงัวนอกนะครับในท้องของแม่ขาวนี่หลายปานใดแล้วครับบัดนี้ราคาเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้69ครับ
60,000กับอีก 9,000ครับพี่น้องราคานี่ต่อรองได้งวดสาวทองแรก145บวกนะครับขาวโบด นะครับ ยังสดเลยครับพี่น้องยังมีลูกให้อีกหลายตัวเอามักแม่ขาว 69,000ทองกัปตันอเมริกาหรือมักแม่แดง74นะครับทอง KF31 ครับพี่น้องมักงัวทองยก2ก็ยังได้นะครับผมว่าคันเป็นผมว่าผู้อยากได้เอาไป2ตัวได้2เพ้าเดียวมีงัวน้อยอีก2ตัวเรียนอยู่ในคอกสุดคุ้มครับพี่น้องราคานี่นะครับถือเงินแสนต้นๆมานะครับต่อรองกับน้องเพิ่นได้ของดีไปเลี้ยงแน่นอนครับพี่น้องสนใจมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านใดก็ครับ
อยู่บ้านโคกสูง ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ครับ
อ้าวนะครับผมนะครับโทรมาเบอร์ใดก็ครับผม 087
216
216
8393ครับ
8393 คนเลี้ยงเปิดราคาให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะครับราคานี่ก็ถือว่าเป็นราคาแบ่งกันไปเลี้ยงโดยแท้จริงครับพี่น้องต้นทุนเพิ่นบ่หลายเพิ่นก็เปิดบ่ได้แพงผู้เพิ่นเปิดแพงอาจต้นทุนเพิ่นอาจจะหลายก็แล้วแต่แนวทางของแต่ละคอกแต่ละฟาร์มแล้วก็ผู้ซื้อก็อยู่ที่ความพอใจและเฮานะครับถูกใจถูกโฉลกหรือว่าอยู่ในงบประมาณที่เฮาพอที่สู้ไหวเฮาก็เอาไปเลี้ยงนะครับผมบอกเลยว่าคอกนี่ได้เพิ่นไปมีกำไรแน่นอนครับพี่น้องนะครับ งัวน้อยกับที่ใหญ่ไปหนานะครับงัวทองข้าวเดียวกับคลอดนะครับเฮาก็มองถึงนะครับสิ่งที่จะได้นะครับจากการเลี้ยงงัวนะครับผมบ่ขาดทุนแน่นอนครับพี่น้องขอให้ดูแลแล้วก็เลี้ยงเขาด้วยใจสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้มาทางขอนแก่นฝาก FC ทางขอนแก่นอุดรฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องทางหนองบัวลำภูมีโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมมาชมอีกทางอุบลรัตน์นะครับจากด้านพี่น้องมาทั้งนี้นะครับผมขอบคุณของตามหลายครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ